สบายดีท่านผู้ชม
สบายดีเด้อจ้า
ฟันต้นมะเขือถิ่นแล้ว เก็บเอาหน่วยนี่มันเด้อ สวัสดีค่ะ หน่วยเขียวๆมันนี่นะหน่วยเหลืองมาอยากได้แต่เก็บเอาสักหน่อยก็ได้เอาสักสิบเก้าหน่วย เพราะว่าฟัน ฟันงามันออกเนาะพี่น้อง เก็บเอาเด้อ มันหกเคลื่อน เอาละอ่ะ เลือกเลือกเอาสิแล้วนะสาวกันให้จะมาเลือกเอาสิ หน่วยเหลือง หน่วยเหลืองก็เก็บเอารถก็ได้ เอาไปไว้ผู้ใดกินเอาไปปลูกบ่ มันหกพี่น้องบ่ไว้ดอก มีหลายต้นทางนั้นนำ เก็บเอาหน่วยเขียว หน่วยเหลืองนี่เอาไปตำใส่อันนั้นเนาะ กล้วยบ่กล้วยตานี เรียกตัวกลับมาแล้วนะน้องขิงน่ะอืมอ๋อตัวพี่น้อง เหลือง มึงไง งามไปเถอะ โทษถามอีแม่ดูเราจะเอาไปกินอยู่บ่ ร้านก็เอิ้นมาแล้วพี่น้อง เอิ้นมาเสียหญ้าซอยข่อยนี่ล่ะข่อยเฮ็ดผู้เดียวข่อยบ่ไหว เบาเผ็ดเราบ่เฮ็ดซอย เราซอยอยู่เราหัก ซอยกวดซอยเผาแล้วบอกมานั่งเสียเราห้อนเราบ่ไหวเราอะ เราขี้คร้าน เขาก็เลยเอิ้นร้านมาซอยข่อยแล้วเสียหญ้าเสียยุกก็จังเมื่อ เพราะว่าอยู่พุ่นก็บ่มีแนวเฮ็ด พอนางอ้นกะสรุปแล้วนางสาวจะสิไปเฮ็ดงานหรือบ่ไปเฮ็ด
บ่ฮู้นำเลย
บ่ฮู้นำเลย มาอยู่น้ำข่อยกะ คือว่าหั่นแหละ ก็สิเหงาแน่เพราะว่ามันบ่มีไผเนาะพี่น้อง ต้องเข้าใจตรง แต่ข่อยก็บ่ให้ร้านหิวดอก ข่อยมาใส่มันเสียหยาข่อยก็ให้เงินมัน แล้วสาวม่อนให้เงินอยู่บ่เสียหยา
ใช่
ให้เท่าใด
พันหนึ่งสองพัน
พันหนึ่งสองพันบ่แม่นบ่ มันให้หน่อยแต่ว่าพันหนึ่งสองพัน บ่มีเนาะ มันมีหลายก็จังเอาเนาะคิง เอาซ้ำนี่ล่ะ ให้หลายก็เบิดหลายเจ้าน่ะ อยู่น้ำข่อยยังให้เด้น้ำสาวอ้นเราบ่ให้เจ้าเลยเด้น้ำสาวอ้นนะเราให้ความสุขเจ้าแล้วเอาใจเจ้าเบิดทุกอย่างน้ำสาวอ้นนะ เราดูแลเจ้ามัดผมหวีผมนะสาวบ่เป็นนังซันเดอร์เจ้าใหญ่แล้วแต่บ่เป็นเด็กน้อย ผมบ่ได้มาเอาใจเจ้าได้ เออ บ่เอาใจคนบ่เป็น อยู่ได้ก็คืออยู่อยู่บ่ได้ก็ไปบ่ได้ห้ามจิตใจอยากอยู่ไสก็อยู่ บ่บังคับ มีเวียกกะมานี่บ่มีก็อยู่พุ่น ข่อยสิให้เจ้าอยู่พุ่นสองอาทิตย์มาอยู่น้ำข่อยสองอาทิตย์ตกลงบ่ อืม อยู่น้ำสาวอ้นสองอาทิตย์ อยู่น้ำข่อยสองอาทิตย์ เปลี่ยนกัน ดูแลเจ้านั่น บ่แม่นว่าบ่ให้บ่ให้ร้านอยู่ทั้งเดือน ใจน่ะก็อยากให้อยู่แต่ว่า คิดถึงเขาถึงเฮาใจเขาใจเฮา เขาก็วัยรุ่นเนาะเขาเขาอยู่พุ่นเขาพอมีหมู่มีพวก เขามาอยู่น้ำข่อยเขาบ่มีหมู่เขาเหงาก่อมันฐานะพี่น้องเอ้ย เจ้าอยู่น้ำข่อยสองอาทิตย์ อยู่น้ำสาวอ้นสองอาทิตย์ไปไปมามา นี่ก็ ทหารเกณฑ์เจ้านี่ก็ต้องไปเลือกคัดกรองไว้แล้วนะนี่ต้องเตรียมโตแล้วนะนี่ อืมเจ้าสิไปอยู่ลอยๆอยู่ลาวอีกบ่ได้ ข่อยสิบอกให้ อืมอายุสิบเจ็ดปี สิบหกปีดังสิบเจ็ดนี่ต้องไปเกียมแล้ว เกียมโตแล้วนี่ อืม ต้องไปหาพ่อเจ้าให้พ่อเจ้าพาไปเฮ็ด หรือบ่สั้นก็ย้ายมาเข้าสำเนานี่ ให้บ่าวเพชรพาไปไปปรึกษาของบ่ฮู้นำทุกเจ้าดอกอันนี้ค่ะ อยู่ลาวก็เฮินเฮินเห็นเห็นอยู่ แลนหน้าแลนหลังมาอยู่เฮือน ถ้าตามใจผันแห้งแห้งเหลือง ตามใจนี่ไปอยู่น้ำนาสาวอ้นนี่พี่น้องโอ้ยบอกมาแล้วกับพี่น้องไปเห็นหน้าข่อย ไปอยู่น้ำนาสาวอ้นตามใจ ไปอยู่น้ำแม่เฒ่ามอน เออ พูนเอารถเขาไปเล่นฮอนเมืองสวรรค์พุ่นนี่ ไปพอบอก กลับมายามมื้อเช้าถึงให้บัดนี้ เจ้าไปใส่มาใส่เจ้าต้องบอก คือเจ้าอยู่น้ำข่อยคือกันขอยสิบอกไปเลยเด้อนางคิงเด้อ ขอยบอกเจ้าเลยนะลูกนะ สาวมนข่อยสิไปห้านค่าเด้อ แป๊บหนึ่งก็คือแป๊บหนึ่งชั่วโมงหนึ่งเจ้าก็ว่าคือชั่วโมงหนึ่ง ว่าเป็นคือเจ้ามาฮอดหมู่เว้นเดี๋ยวบ่ายสองโมงฮอดเฮือนหมู่เว้นเจ้าฮักก็กลับมานี่ เออ เจ้าเฮ็ดน่ะข่อยห่วงเจ้าเจ้าเข้าใจบ่ มาฮอดเฮือนปุ๊บสาวมนข่อยสิไปเอามือถือข่อยข่อยเอามือถือไปส่อมเพิ่นว่า ไปข่อยก็คงคองยังบ่มาอยู่พี่น้องเอ้ยข่อยจังสิให้เบาเพชรออกไปนำอีกแล้ว เป็นคือเที่ยวแต่ก่อนนะ เออ คลิปนี้ข่อยสิจมให้ร้านคลิปนี้ค่ะ เออ พอบอกว่าเที่ยวไปเที่ยวมาเด้อบัดเขาถามมึงก็นั่งเล่นอยู่หั่นแหละมันฮ้อนว่าซั่น นั่งมานั่งเจ้าก่อนเจ้าสิไปนี่เฮาสิเฮ็ดเล่นอยู่หั่นก่อนเด้อจักชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึงเฮาจังสิเข้ามาเจ้าต้องบอกข่อยไหมข่อยจังสิบ่ได้คล้องทาง โอ้เจ้าอย่าเฮ็ดแบบนี้จักเถื่อเด้อสนาเด้อ ข่อยบ่โอเคนะ ข่อยย่านรถความรถชนเจ้าเข้าใจบ่ต้องขี่รถออกไปนั่นต้องขี่รถแข็งหรอบ่ หึ เจ้าอย่าเฮ็ดแบบนี้เด้อ จะอยู่ในความรับผิดชอบของข่อยนะชีวิตเจ้านั่น อืม เจ้าสิไปไสเจ้าต้องบอกข่อยเจ้าสิไปเซเว่นเจ้าก็บอกข่อยแม่นยังเจ้าเบิดเจ้าต้องบอกข่อย เงินคือกันบ่แม่นให้พันหนึ่งใส่เบิดมือเดียวเงินพัน บ่ได้ใส่เงินบ่เป็นพัน เอาเงินให้สองพันเหลืออยู่ เหลืออยู่พันหนึ่งพี่น้องว่ะเหลืออยู่พันหนึ่งร้อยว่ะสันจะเอาไปเฮ็ดหยังโทรศัพท์ก็เอาไปจ่ายตั้งแต่เมื่อลาวหุ่นโทรศัพท์มาจ่ายแล้วเรียบร้อย เออ ได้เงินเบิดเก้าร้อยมื้อนี้บ่เห็นได้หยังอืม ข่อยให้เจ้าน่ะคือข่อยอยากให้เจ้าอยากเวลาเจ้าอยากกินอิหยังส่วนตัวเจ้าข้าวต้มขนมเจ้าก็ซื้อกิน ที่ว่าข่อยให้เจ้าจริงๆแล้วข่อยบ่ให้เจ้าก็ได้เจ้าเป็นหลานข่อยข่อยบ่จำเป็นต้องมาจ้างเจ้าดอกเฮ็ดเวียกเพื่อนนี่ ลำพังคนเลี้ยงจะมาแต่น้อยๆกับพ่อแห้งแต่เศร้าอ้นเศร้ามนเลี้ยงนั่น เข้าใจเนี่ยเด้อ เข้าใจบ่นะสาวเว้านี่ เออ กูเป็นห่วงมึงได้นี่กูเว้าอยู่นี่ค่ะ ถ้าเขาบ่แพงนะเขาบ่มาจมเขาบ่มาเว้าแล้วแต่ที่แม่มึงเป็นยังแหละบ่สนใจละ เออ เบิ่งแน่เบาเผ็ดนั่น อย่าให้ให้ร้านเด้อมนเด้อความเราแพงเจ้าร้านมานี่อย่าให้ให้ร้านเด้อตัวจะไปให้ร้านเด้อ เราเคยจมให้เจ้าบ่เบาเผ็ดนะ บ่เกรงใจข่อยเจ้าก็ต้องเกรงใจนะบ่าวเจ้าอยู่น้ำนะบ่าวเผ็ด เฮือนนี่ก็เฮือนเพิ่นบ่เป็นเฮือนน่ะสาวเจ้าเข้าใจบ่ เฮามาอาศัยเพิ่นอยู่ อืม เจ้าจะเฮ็ดน่ะข่อยเครียดข่อยให้หลายเรื่องแนวนี้ค่ะเจ้าสิไปไสมาไสเจ้าต้องบอกข่อยว่าเจ้าสิอยู่ดนส่ำใด เออ มันสิไปหาชั่วโมงก็อยากไปก็ไป จากมาก็มา เจ้าบ่คิดว่าข่อยเป็นห่วงเจ้าย่านรถความรถตีน ย่านรถต่ำ ข่อยบ่ได้แม่นสาวอ้นได้สิบ่เล่นบ่หัวคือเจ้าน่ะ อืม สาวอ้นเราก็บ่ได้มีเงินให้เจ้าได้เจ้าอยู่น้ำลาวนะ ลำพังครอบครัวแล้วก็พ่อแห้งเลย เรามีเราก็ให้เล็กๆน้อยๆเราสิมาให้คือข่อยให้เจ้านี่เป็นบ่ได้ดอกแต่อ้นเราแห้งเว้าเลยว่าข่อยบ่ได้ให้ได้ ข่อยเลี้ยงข่อยกินกับพ่อแห้งแล้วเราว่ะก็เป็นความเล่าเด้ เราแห้งบอกข่อยบ่ให้เงินเจ้าคุณ ข่อยน่ะให้ข่อยอยากให้ร้านเงินไว้มีเงินติดโตบ่แม่นหยังดอกก็ที่ว่าให้ ให้ก็บ่เป็นสิใช้ใส่มือเดียวเงินห้าร้อยเงินพัน ต้องประหยัดใช้ เออ กินอยู่น้ำนาซาววัดทุกอย่างบ่ว่าของใส่ของสอย ลำพังมาซื้อกินเองยังพอใครเอาไปเฮ็ดหยังเงินน่ะ จังว่าเบิด เอาไปเอาลากไปกลางเดิน เอาไปโยนเขาอัน อันอันนะฮะนะไม่นังเกาะ ต้นกล้วยนะเอาไปต้นกล้วย อืม อืมพี่น้อง เอาซ้ำนี่ละ เขือ มะเขือคืนเด้อพี่น้องเด้อ มะเขือคืนเด้อพี่น้อง อืม สำหรับคลิปนี้กะ ถ้าผู้ใดบ่มักว่าข่อยจมให้ร้านกะขอโทษขออภัยเด้อบางเทื่อข่อยกะ มาแต่บ่ายสองออกไปฮักกะมานี่ ถึงเจ้าสิว่าจังไดจนทุ่มเลยนี่หกโมงแล้ว อืม โอเคค่ะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง เฮ็ดแต่คอยให้คอยให้ได้หลานกับหลานได้ ค่ะบ่เว้าบันแห้งบ่ฮู้จักความอืม